สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ เช้าวันนี้ก็ฝนตกมากมายเลยล่ะค่ะ ตกทั้งกลางวัน ตกทั้งกลางคืนเลยล่ะค่ะ เป็นอุทกภัยนะคะ หลายๆจังหวัดมีความทุกข์มากมายแทบบรรยายไม่ได้เลย มีทั้งน้ำตา มีทั้งความเศร้าโศก อยู่ในจิตใจของผู้ที่มีผลกระทบจากอุทกภัยนะคะ ขอให้กำลังใจทุกท่านนะคะ เข้มแข็งอดทนนะคะ ภัยธรรมชาตินั้นทุกๆคนก็ย่อมรู้ดีว่าโหดร้ายเพียงใดนะคะ เราปลอบใจตัวเองกันนะคะ ให้กำลังใจตัวเองกันนะคะ แล้วก็หาเวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ผู้ที่ไม่ได้มีผลกระทบจากอุทกภัย ก็หาเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆบ้าง ฟังเสียงสายฝนบ้างนะคะ ให้เวลาทบทวนกับชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด มีทั้งดี มีทั้งร้าย มีทั้งโชคดี และมีทั้งเสียหายล้มละลายนะคะ ท่านผู้ฟังคะ คนเราเกิดมานั้นตกทุกข์ได้ยากเป็นเรื่องธรรมดานะคะ บางคนก็ลำบากแสนสาหัสมากมายเลยทีเดียว ไม่มีใครเหลียวแลปลอบโยนนะคะ แต่ช่องของเรานั้นพร้อมที่จะให้กำลังใจทุกท่านที่ตกทุกข์ได้ยาก และพร้อมที่จะปลอบโยนจิตใจของคุณคุณท่านๆนะคะ ให้มีความสดชื่นขึ้นนะคะ ฟื้นฟูจิตใจขึ้น มีเรี่ยวแรงที่จะแก้ปัญหา มีเรี่ยวแรงที่จะสู้กับอุปสรรคต่างๆที่โถมเข้ามานะคะ เราอยู่กับความเงียบบ้าง เพื่อไตร่ตรองนะคะ ความเงียบนั้นที่เราต้องการสัมผัสหรืออยู่กับมันเพื่อไตร่ตรองเพื่อตั้งหลัก ใช้คำว่าตั้งหลักนะคะ ว่าจะทำอย่างไรดีกับชีวิตที่มีอุปสรรคนะคะ เมื่อเราหาหนทางได้ตั้งหลักได้ เราก็ต้องเดินหน้า ฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นให้จงได้นะคะ ให้กำลังใจอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ คนที่ชอบอยู่เงียบๆนั้นไม่ได้แปลว่าเป็นคนเย่อหยิ่ง คนที่ชอบอยู่เงียบๆนั้นไม่ได้แปลว่าเป็นคนที่กลัวคนนะคะ แต่เขาพบความสุขในความเงียบนะคะ ท่านผู้ชมขาเช้าๆขึ้นมาเจ้าของคลิปก็ดื่มกาแฟเป็นเรื่องปกตินะคะ ภาพในฉากวันนี้ก็เรียบง่ายนะคะ ชอบทุกสีชอบบรรดาสีต่างๆก็ชอบหมดทุกสีนะคะ วันนี้ก็เป็นภาพกุหลาบดอกสีฟ้ากาแฟนะคะ เพื่อสร้างความสดชื่น ในภาพนะคะ ท่านผู้ชมที่รับดูรับฟังก็จะได้มีความรู้สึกว่าอ่อนโยนไปพร้อมๆกันนะคะ สิ่งไหนที่เราเข้าไปดูแล้วมันกระทบกระเทือนจิตใจ เราก็อย่าไปดูนะคะ มีหลายช่องเลยค่ะที่พร้อมที่จะให้กำลังใจผู้ที่ กำลัง ให้กำลังใจชีวิตตัวเองนะคะ เราอย่าไปนั่งให้คนอื่นด่า เราอย่ากดเข้าไปถามเพื่อให้โดนด่า เราถามตัวเองแล้วหาคำตอบให้กับตัวเองได้ค่ะ ไม่ช้าก็เร็ว เราจะรู้คำตอบด้วยวิธีธรรมชาติสอนเรานะคะ ท่านผู้ชมค่ะย้ำอีกครั้งนะคะ ให้กำลังใจทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ให้กำลังใจทุกท่านที่เป็นเพื่อนมนุษย์ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ภัยธรรมชาติเป็นสิ่งที่น่าตกอกตกใจ สังคม ที่มีมิจฉาชีพก็เป็นเรื่องที่น่าระมัดระวังนะคะ สงครามนะคะ ไม่ว่าจะสงครามภายในบ้าน หรือว่าสงครามระหว่างประเทศ หรือว่าสงคราม โลกนะคะ ล้วนแล้วแต่โหดร้ายโหดร้ายอำมหิตนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกตัวเอง มนุษย์ชาวโลกทั้งหลายต้องฝึกตัวเอง อย่าสร้างสงคราม อย่าสร้างศัตรู สร้างมิตรที่ดี ด้วยจิตใจที่อ่อนโยน ด้วยรอยยิ้มแววตาที่สะอาดหมดจดไม่เป็นอสรพิษ ที่ส่งผลร้ายให้กับผู้อื่น หากผู้หนึ่งผู้ใดหลายคนหลายท่านเจอมนุษย์ที่เคลือบไปด้วยอสรพิษอยู่ภายในสมองของเขา หรือภายในจิตใจของเขา จงตั้งมั่นนะคะ อย่าตื่นตระหนก อย่าตกใจนะคะ เราต้อง หลีกพวกคนพรรค์นั้นให้จงได้ แล้วหาเส้นทางใหม่ ที่ ดีกับเราไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับเรา เราเป็นเรื่องที่คิดว่า อสรพิษนั้นเปรียบเสมือนสัตว์ร้ายนะคะ เพียงแต่อยู่ในคราบมนุษย์เท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นการทำความดีก็เช่นกันนะคะ เราทำความดีแล้ว เมื่อไปพบเจอกับผู้ที่เราสร้างความดีกับเขา ยื่นเมตตา ยื่นความปราณี ให้ความอบอุ่นเขา ช่วยเหลือเขา แต่เขามองไม่เห็นคุณค่าเรา ทำร้ายเรา ตบตีเรา หรือไม่เห็นคุณค่าของเราเลยนั้น หากใครเจอปัญหาเหล่านี้นะคะ ช่องนี้ให้กำลังใจเช่นกันนะคะ ไม่ต้องไปเสียใจค่ะ แต่ให้คิดเสียว่าดีเสียอีกที่จะได้รู้สันดานของความเป็นคนนั้นว่าแท้จริงแล้วมันคืออสรพิษ ที่ไม่ควรทำบุญทำทานกับมัน ไม่ควรจะหยิบยื่นอะไรให้กับคนพรรค์นั้นเลย ท่านผู้ชมคะเพื่อนมนุษย์คะเช้าๆอย่างนี้นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ มีผ้าห่มข้างกายให้ความอบอุ่น มองหาคนที่นะคะ รอบๆกายให้ความอบอุ่นด้วยคำพูดและวาจาที่สร้างรอยยิ้มได้ โดยที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับผู้ใด มีน้องหมาน้องแมวเราก็เอามาอุ้มเอามาชมเชยนะคะ เลี้ยงน้องหมาน้องแมวด้วยความรักและเมตตานะคะ สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้นะคะ เราสามารถคัดเลือกที่จะดูแลได้ ที่เราเอาอยู่ได้นะคะ อย่าไปเลี้ยงสัตว์ที่มันสร้างความเดือดร้อนได้ในภายหน้านะคะ คัดเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับนิสัยของเรา คือสิ่งที่น่าจะใช้คำว่าน่าจะดีที่สุดนะคะ ท่านผู้ชมขาเพื่อนมนุษย์ขาฝนตกอีกแล้ว ฟังเสียงฝนก็ทำให้นอนหลับนะคะ ผู้ที่นอนไม่หลับก็เปิดคลิปที่มีเสียงฝนจะทำให้รู้สึกว่าเกิดความหนาวแล้วก็ทำให้นอนหลับได้นะคะสรรหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองสรรหาสิ่งที่ถูกใจที่สังคมยอมรับที่กฎหมายยอมรับสรรหาสิ่งที่ดีๆที่กฎหมายยอมรับ สังคมยอมรับและยกย่องได้ อย่าไปฉ้อโกงใคร อย่าวางแผนคิดไปปล้นใคร อย่าวางแผนคิดไปฆ่าใคร ทั้งนั้นทั้งนี้ความคิดเหล่านั้นเขาเรียกว่าความคิดของคนที่ไม่ดี ที่เป็นเสมือนอสรพิษอยู่ในคราบมนุษย์นะคะ ท่านผู้ชมคะ9นาที10นาทีนะคะ เจ้าของคลิปเป็นคนที่พูดจาตลกไม่ค่อยเป็น แต่พยายามที่จะให้กำลังใจเพื่อนมนุษย์นะคะ ผิดบ้างถูกบ้างเราให้อภัยกันให้กำลังใจกัน ชีวิตของใครไม่มีหรอกค่ะที่จะไม่มีความผิดในการใช้ชีวิตนะคะ ทุกคน เชื่อเหลือเกินว่าตั้งแต่เกิดมาใช้ภาษามนุษย์จะต้องเจอสิ่งที่คิดผิดคิดถูก ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่อย่าตั้งใจทำความผิดนะคะ คุกตารางเรามีไว้ขังคนชั่วนะคะ คุกตารางนั้นมีไว้ขังคนชั่วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเกรงกลัวกฎหมายนะคะ เราต้องเคารพกฎหมายนะคะ แต่อย่าไปเกรงใจคนชั่ว ห้ามเกรงใจคนชั่วนะคะ แต่ให้เกรงใจคนดี นับถือคนดี อย่าไปสนใจผู้ที่อยากเด่นอยากดัง แต่ละวันจ้วงด่าชาวบ้านชาวช่อง แต่ละวันจ้วงด่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยที่ไม่มองตัวเอง หรือหลงตัวเองในกระจก หรือหลงตัวเองในคลิปของตัวเองว่ามีคนเขายกนิ้วให้ คนเหล่านั้น คนประเภทนั้นคือหลงตัวเองอย่างผิดๆนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าใครนะ พูดไปในลักษณะวงกว้างๆ จะไปทิ่มแทงใครนั้นเราไม่สามารถรับรู้ได้นะคะ เอาแต่ว่าคลิปนี้มอบกำลังใจให้ผู้ที่กำลังอ่อนแอ เกิดความทุกข์ทางจิตใจ ห่อเหี่ยวจิตใจ แทบจะไม่มีกำลังใจที่จะทำมาหากิน เรามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ สรรหาสิ่งที่ชื่นอกชื่นใจให้ของขวัญตัวเองบ้างนะคะ เราอย่าแต่ไปยกย่องแต่ผู้อื่น ให้เขาเหิมเกริม เราต้องยกย่องความดีของเราว่าเรามีความดีอะไรบ้าง เราก็ยกย่องตัวเราเอง ในสิ่งที่เราได้กระทำความดี และมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำความดีนั้นถูกต้องแน่นอน ไม่เป็นพิษไม่เป็นใคร ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับผู้ใด ก็ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราที่จะสร้างได้ด้วยตัวเองนะคะ 10 นาที 11 นาที เวลาพอประมาณนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รักษาตัวดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน อย่าไว้ใจคนหล่อ อย่าไว้ใจคนสวย นั่นไม่ใช่เครื่องการันตีว่าเขาและเธอนั้นจะเป็นคนดีนะคะ มิจฉาชีพนั้นมีมากมายหลายลักษณะนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องนับถือผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่โต ไม่จำเป็นจะต้องนับถือคนที่รวยมากมาย สิ่งที่เขาได้มานั้นสุจริตหรือเปล่า ฉ้อโกงหรือเปล่า ได้มาอย่างไร แย่งชิงมาด้วยความอิจฉาริษยาหรือว่าอย่างไร ดังนั้นเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายจงไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะยกย่องใคร นับถือใคร คิดแล้วคิดอีกนะคะ จะได้ไม่เสียใจทีหลัง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ท่านผู้ชมค่ะ